ห้ามพลาดกับนิทรรศการไทยเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับนิทรรศการงานเล็กศิลปินใหญ่ ไทยเทพ The Master Minimal ที่รวบรวมผลงานขนาดเล็กแต่ทรงคุณค่าของศิลปินระดับเทพ อาทิศิลปินแห่งชาติและศิลปินระดับมาสเตอร์
นิทรรศการครั้งนี้นะครับเป็นนิทรรศการศิลปะขนาดเล็กก็เป็น masterpiece แบบ small work นะฮะผลงานที่ได้นำมาร่วมแสดงก็เป็นงานพุทธศิลป์นะครับมีรูปทรงเป็นเรื่องขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์เป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดละออเพื่อแสดงความศรัทธามาแสดงออกทางศิลปะครับ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook มูลนิธิช่างเถิด Great Star Art Merit และ Great Star Art Show